สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน สีเปลี่ยนสีของ Messenger นะครับ ให้เป็นเป็นสีสีที่เราต้องการนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปใน Messenger เลยครับ แบบนี้ครับ สีสามารถเปลี่ยนให้เป็นสี สีที่เราต้องการได้นะครับ วิธีการง่ายๆครับอ่าเราไปที่เพื่อนที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ชื่อของเขานะครับ คลิกไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวให้ตัวสีแล้วก็อิโมจิตัวนี้นะครับ เราเลือกสีครับ เนี่ยครับสังเกตมันจะมีหลายสีด้วยกันนะครับ เลือกสีที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปเลยครับ มันจะเป็นสีชมพูนะครับ ตัวกดไลค์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวที่เราต้องการได้นะครับ เพียงแค่แตะที่ชื่อเหมือนเดิมครับ ไปที่อิโมจิ เนี่ยฮะผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ สังเกตได้ไหมครับ เปลี่ยนไปแล้วฮะ